ทำอะไรออสตินออสตินทำอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร โบเบ หิว หิว หิวแต่เช้าเลย เอาอะไร เอาอะไรดี ไม่มีอ่ะ ขนมหมดขนมหมดทำไงดีขนมหมด ขนมหมดขนมหมด ขนมหมดขนมหมดเอาอะไรดีเอาอะไรดี เอาสีไหนดี เอาสีไหนดี เอาสีไหนดีเอาสีไหนดี เอาสีไหนดีเอาสีไหนดี เอานมพอเอานมพอ เอานมพอเอานมพอเอานมพอ เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนพอแล้ว อร่อยไหม Good this good this แกะกินเองแกะกินเองเป็นไหม แกะเป็นไหม แกะเป็นไหมเอากี่อันเอากี่อันเอากี่อันให้หมดไม่ได้ให้หมดไม่ได้ ให้หมดไม่ได้ให้หมดไม่ได้ พอแล้วเดี๋ยวอ้วน แซ่บปะ แซ่บปะ อุ้ยกรอบจังเลยกรอบแก๊บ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 อุ้ยกรอบจังเลย กรอบจังเลย เวลาหิวขึ้นมา อาหารเม็ดอย่างเดียวก็โอ เวลาไม่หิวเลือกนั่นเลือกนี่ <laughs> ไม่มี ไม่มีไม่ต้องมอง